อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 368 เรื่องสนุกในวัยเด็ก ยามเช้าของหมู่บ้านหินผางโดงามมาก แสงอาทิตย์โปรยปลายแสงทอง เป็นจุดๆไอมงคลอบอวลทั่วหมู่บ้าน ถูกฉาบด้วยแสงเจิดจ้าหนึ่งชั้น หน้าหมู่บ้านเต็มไปด้วยหญ้าสีเขียว ทุ่งหญ้าผืนใหญ่แลดูอ่อนนุ่ม นกหลวนสีรุ้งฝูงหนึ่งหาอาหารริมฝั่ง ทะเลสาบสีคราม โปร่งแสงประหนึ่งหินหยก มีปักษาวิเศษและสัตว์มงคลนานาชนิดในบริเวณนี้ หมู่บ้านหินผา มีต้นหลิวอยู่รับและส่งพลังฟ้าดิน และมีต้นท้องเงินปล่อยรัศมีศักดิ์สิทธิ์สีเงินขาว ย่อมดึงดูดสัตว์เทพเจ้ามามากมาย สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่เป็นอันตราย ส่วนสัตว์อสูรขนาดใหญ่เหล่านั้นก็ไม่กล้าเฉียดเข้ามาใกล้แม้แต่นิด ยกย่องต้นหลิวปานเทพสวรรค์ อากาศช่างดีเสียจริง สือห้าวตาปรือบิดขี้เกียจด้วยความผ่อนคลายอย่างยิ่ง ค่ำคืนที่ผ่านมาเขานอนหลับสบายสุดแสน ไม่ต้องระแวดระวังเหมือนดั่งตอนอยู่ข้างนอก เพียงชั่วครู่หมู่บ้านก็คึกคักขึ้นมาควันลอยออกจากปล่องควันกลิ่นหอมของเนื้อตลบอบอวนทุกครัวเรือน อาสือห้าวกินอะไรอยู่เด็กเล็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหมุนไปรอบกายเขา ดวงตาแพรวๆท่าทางน้ำลายจะไหลสือห้าวหัวเราะโดยพลันแล้วพูดว่า อะให้เจ้ากินสักหน่อยอย่าตะกละ สือห้าวฉีกเนื้อเจียวที่ย่างจนมันวาวชิ้นหนึ่ง ใช้ขั้นสลักอักขระสกัดสารออกส่วนหนึ่ง มิเช่นนั้นเด็กเล็กขนาดนี้กินต้องเกิดปัญหาใหญ่แน่ หอมจริง ตอนอยู่บ้านแม่ข้าไม่ให้ข้ากินบอกว่าต้องสกัดเป็นยากลัวข้าจะแน่นท้อง เด็กเล็กพึงพอใจกินเนื้อชิ้นนั้นจนเกลี้ยงแล้วก็ดูดนิ้ว โดยท่าทางน่าสงสารยังอยากได้อีก ของสิ่งนี้เจ้ากินมากไม่ได้ข้าสกัดแล้วจึงจะกล้าให้เจ้ากิน อยู่บ้านต้องเชื่อฟังพ่อแม่เข้าใจไหม สือห้าวกล่าว เข้าใจแล้ว เด็กเล็กพยักหน้าจ้องเนื้อย่างในมือเขาจนตาลุกวาว สือห้าวยิ้มเขาอาศัยกับท่านผู้เฒ่าหน้าหมู่บ้าน ตื่นมาทำอาหารแต่เช้ากลิ่นหอมฟุ้งกระจาย ดึงดูดเด็กละแวกนี้มา ท่านอาอาตัวน้อยข้าขอด้วย ลูกคนเล็กของต้าจ้วงวิ่งมาอายุ 2-3 ขวบ หายใจหอบแข็งแรงและน่ารักมาก ข้าด้วยข้าขอด้วย เด็กตัวผอมคนหนึ่งเพิ่งหัดเดินก็วิ่งเข้ามา ดวงตาลุกวาวลูกของผีโหวนั่นเอง อายุขวบ2 ขวบเท่านั้น เช้าวันนี้ครื้นเครงมากสือห้าวดึงดูดเด็กมาแทบจะทั้งหมู่บ้าน สกัดสารวิเศษมากไปในเนื้อทิ้งไป ให้พวกเขาได้ลิ้มรสอร่อย สิ้นเปลืองนัก เหล่าผู้ใหญ่ปวดใจสุดแสน ไม่สิ้นเปลืองสารสำคัญเหล่านี้ข้าจะเก็บไว้เพื่อจัดเรียงเอ็นและกระดูกให้พวกเขามีประโยชน์มากนัก สือห้าวกล่าว วันนี้เขากลายเป็นคนที่เด็กๆรักใคร่ที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ว่าจะเดินไปที่ใดก็ตามกันเป็นพรวน พากันรุมล้อมเขา อาสือห้าวพาเราไปขโมยรังนกสิ ข้าได้ยินว่าต้าเผิงเสี่ยวชิงกับจื่อหวินปักษาที่คุ้มครองหมู่บ้าน เราถูกพวกท่านขโมยมาจริงหรือ มีเด็กเอ่ยถึงเรื่องน่าอายในวันวานทำให้สือห้าวลูบจมูกป้อยๆ ตาจ้วงเอ้อหมิงกับหูจือต่างก็กระดากอายอย่างยิ่ง ตอนนี้พวกเขาเป็นพ่อคนแล้ว เมื่อลูกของตนเองเอ่ยถึงเรื่องฉาวโฉ่ในอดีต สีหน้าก็แดงก่ำตำหนิกันเกลียวกราว เด็กจะไปรู้อะไรห้ามพูดสุ่มสี่สุ่มห้า ตาจ้วงตวาดทันที ข้าจะพูดตอนนั้น พวกท่านดื้อเหลือเกินขโมยรังนกปีน เขาอยู่ทุกวัน หาเรื่องสุดความสามารถ วิ่งเข้าดินแดนนรกร้างทั้งวันใหญ่ ตอนนี้จึงต้องห้าม พวกข้าไม่ให้พวกข้าไปเล่าเด็กเล็กคนหนึ่งสาวไส้ พูดจาซีซัวตอนนั้น พวกข้าว่านอนสอนง่ายเหมือนอาห้าวของเจ้า ไม่เคยออกจากหมู่บ้านเลย ไม่เคยสร้างปัญหาเลย แม้แต่นิด ผีโหวพูดโต้แย้งด้วยหน้าแดงก่ำ ชิ เด็กๆไม่เชื่อ เรารู้กันทุกคนว่าอาห้าวดื้อรั้นที่สุด ตอนอายุขวบกว่าก็วิ่งไล่ตามเจ้าเหลืองทั้งวัน ดึงหางของมัน ดูสิหางของเจ้าเหลืองโล้นแล้วไม่มีขนงอกออกมาอีกเลย เด็กคนหนึ่งชี้ไปที่ไม่ไกล ตรงนั้นมีหมาสีเหลืองตัวหนึ่งตอนนี้ยังแข็งแรงมาก แต่หางโล้นแล้วจริงๆ กำลังแยกเขี้ยวยิงฟังใส่สือห้าว ผ่านไปหลายปีแล้วยังแค้นเคืองอยู่ ไม่ลืมเรื่องราวในอดีต เจ้าเหลืองยายเจ้าผูกพยาบาทปานนี้ที่ข้าให้เจ้ากินเนื้อช่วยล้างสิ่งสกปรกให้เจ้าก็สูญเปล่านะสิ ใบหน้าแก่ของสือห้าวแดงก่ำ แน่นอนว่าใบหน้าแก่ที่ว่านี้เป็นการเปรียบเทียบกับลูกเด็กเล็กแดง เขาสัมผัสได้ถึงพลังของเวลา แม้แต่เขาที่เป็นเจ้าตัวเล็กในตอนนั้นก็เป็นอาคนแล้ว เด็กๆ ที่อมนิ้วและยังดื่มนมเข้ามาแทนที่พวกเขาแล้ว ท่านอาเราไปขโมยรังนกกันเถิด อาห้าวเราไปหาเพื่อนให้เจ้าเหลืองกันนะ ท่านอาข้ารู้ว่านกหลวนสีรุ้งที่ท่านชอบไล่เมื่อตอนเด็ก สร้างรังไว้ที่ใดอยู่ท้ายหมู่บ้านนี่เอง ข้าจะพาท่านไปขโมย เด็กๆเสียงดังจ๊อกแจ๊กจ้อแจแจ่มใสอย่างยิ่งเพิ่งกินข้าวเช้า เศษพลังปราณเต็มเปี่ยมไม่มีที่ระบาย สือห้าวโบกมือไปที ตัดสินใจแล้วพูดว่า ดีวันนี้อาจจะพาพวกเจ้าไปขโมยรังนก จับลูกสัตว์อสูร โอ้ดีเหลือเกิน เราจะได้เข้าป่าแล้ว เด็กๆเอะโวยวาย พวกเขาดีใจอย่างยิ่ง ลิงโลดราวกับคนป่า ตัวจิ๋วกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ วิ่งไปวิ่งมาบนถนนใช้พลังของพวกเขาฉลองมัน แสงตะวันสดใสเหมาะแก่การท่องป่า ออกเดินทางกันเถิด สือห้าวโบกมือแล้วพูดว่า ใครที่ยังไม่ได้กินนมก็รีบกลับไปกินนม ประเดี๋ยวออกเดินทางจะไม่ได้กินแล้ว เด็กๆหัวเราะกันเกรียวกราวแม้แต่ผีโหวเอ้อหมิงได้ยินก็หัวเราะเสียงดัง และเป็นเช่นนั้นจริงมีเด็ก 3-4 คนปาดน้ำมูกวิ่งโยกเยกกลับบ้านพลางตะโกนว่าแม่ข้าหิวแล้วจะกินนม ฮ่าฮ่าผู้คนหัวเราะเสียงดังไม่หยุด แม้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็ยิ้มตาหยี เหล่าชายวัยกลางคนก็หัวเราะอย่างอดไม่ได้ เสี่ยวห้าวอีก3 วันเจ้าจะเข้าไปรบในโลกแห่งความว่างเปล่าแล้ว ตอนนี้มีเวลาวุ่นวายกับพวกเขาที่ไหนกัน ตาจ้วงกล่าว ท่านพี่รีบจำศีลเถิดควรใคร่ครวญเรื่องสงครามใหญ่อย่างจริงจัง ไม่ควรโอเอแล้วชิงเฟิงเป็นห่วง ไม่เป็นไรกลับสู่ความธรรมชาติ ใช้สภาพที่ผ่อนคลายที่สุด เผชิญหน้ากับศัตรูก็พอแล้ว ไม่มีอะไรต้องเครียดหรอก สือห้าวโบกมืออย่างไม่ยี่แหละ เมื่อเด็กๆเช็ดคราบนมบนริมฝีปากพลางวิ่งเข้ามา สือห้าวก็ชูมือขึ้นแล้วพูดว่าออกเดินทางได้ ด้วยเหตุนี้เด็กทั้งหมู่บ้านเฮโลกันมาตามหลังเขาต้อยๆ คล้ายว่าเขาจะกลายเป็นหัวโจกไปเสียแล้ว เหล่าคนแก่มองดูอย่างสุขสันต์ นี่มันหรือเราจะรำลึกความหลัง ตามไปด้วยดีไหม ผีโหวกับหูจื่อกระซิบกระซาบกัน สุดท้ายพวกเขาก็ลักลอบตามไปติดสอยห้อยตามอยู่ข้างหลังด้วยกลัวเสียหน้า อาห้าวเราไปทางท้ายหมู่บ้านนกหลวนสีรุ้งสร้างรังไว้ หลังหมู่บ้านเรา มันเจ้าเล่ห์นัก ตอนท่านเด็กก็จับมันไม่ได้ พวกเราก็ไม่เคยจับตัวมันได้เลย เด็กๆบ่นอุบอิบ สือห้าวพยักหน้าคิดอยากทำตัวเป็นเด็กนกหลวนสีรุ้งตัวนั้นทำให้เขาลำบากยากเข็น ทุกครั้งจะไล่อยู่ครึ่งค่อนวัน แต่ทำอย่างไรก็ไล่ไม่ทัน มักจะทำให้เขาเหน็ดเหนื่อย จนก้นจ้ำเบ้าลงกับพื้นและหายใจหอบ หากพูดถึงเรื่องที่เคยล้มเหลวในวัยเด็ก คงไม่พ้นเรื่องนี้ไม่เคยทำสำเร็จเลย อาห้าวท่านโมรึไม่ได้ยินว่าท่านวิ่งไปวิ่งมาเพื่อไล่มันทั้งวัน ข้าวก็ไม่ยอมกิน สุดท้ายก็เหนื่อยจนนอนร้องไห้กับพื้นไม่หยุด เด็กคนหนึ่งพูด ใส่หัวไปเลย สือห้าวเคาะหัวเขาไปที ฮือฮือฮ่าฮ่า เด็กๆพากันหัวเราะเสียงดัง นี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่อาห้าวแพ้พ่ายอยู่หลายครั้งเมื่อวัยเยาว์ พวกเจ้าอย่าไปพูดถึงมันเลย เด็กโตคนหนึ่งหัวเราะไม่ว่าจะมองอย่างไรก็รู้ว่าเจ้านี่จงใจขุดเรื่องให้เขาอับอาย สือห้าวลูบจมูกป้อย ป้อยรู้สึกทำตัวไม่ถูกนกหลวนสีรุ้งตัวนั้นมีขนาดไม่ใหญ่มากยาวเท่าฝ่ามือเท่านั้น แต่กลับปราดเปรียวราวกับมีสติปัญญา เมื่อพินิจพิเคราะห์เขาเคยถูกนกตัวนั้นยั่วยุจนเกิดโทสะกระวนกระวายแต่ทำอะไรไม่ได้เลย ต้นหลิวนำหมู่บ้านหินผาย้ายมาไกลนับแสนลี้เจ้าตัวนี้ก็ตามติดมาด้วยไม่เคยจากไป หลายปีมาแล้วก็ไม่เห็นมันแก่ชราเลยถือเป็นเรื่องผิดปกติแต่ยังทำให้คนชิงชังเช่นเดิมสือห้าวพึมพำ เด็กๆหัวเราะกันระนาว ใช่น่าชังจริงๆมันมายั่วพวกข้าทุกวันแต่ก็จับมันไม่ได้เด็กคนหนึ่งโวยวายที่นี่แหละเด็กคนหนึ่งชี้ต้นพุทราที่มีลำต้นหนาเท่าแผ่นรองโม่หินบริเวณที่ใบไม้รกครึ้ม มีรังนกขนาดใหญ่เท่าหัวคน เอ๊ะพิลึกเสียจริงยายวันนี้จึงไม่เห็นมัน นั่นสิเมื่อวานยังเห็นมันวิ่งเพ่นพ่านไปทั่วยั่วโมโหเราอยู่เลย หรือรู้ว่าอาห้าวกลับมาแล้วจะมาคิดบัญชีกับมันจึงหนีไปก่อนเจ้านี่ช่างฉลาดเหลือเกิน เด็กๆโมโหโทโสไม่พอใจอย่างมาก สือห้าวเหาะขึ้นไปมาถึงเบื้องหน้ารังนกทอดมองเข้าไปแล้วก็โมโหจนขบกรามโดยพลันเขาพูดว่าเจ้านกสิ้นเปลืองในรังนกปูด้วยใบไม้ยาวิเศษเต็มไปหมดน่าชังเหลือเกิน เด็กๆได้ยินก็โวยวายขึ้นมาทันใดตาจ้วงที่อยู่ด้านหลังก็ตะลึงงัน มันเคยมองหายาวิเศษในหมู่บ้านจริง แต่ก็เด็ดแค่ใบสองใบเท่านั้นต่อมาก็มีมารยาทมากไม่เห็นมันสร้างเรื่องแล้วเอ้อหมิงกล่าวเจ้านี่อาจกลายเป็นนกวิเศษแล้ว ยาวิเศษบางอย่างข้าไม่เคยเห็นไม่รู้ว่ามันเอามาจากที่ไหนเอามาสร้างรังเสียนี่ สือห้าวขบกรามรู้สึกว่าตนโดนเจ้านี่หลอกตั้งแต่เด็กนี่มันเป็นนกวิเศษอย่างเห็นได้ชัด ทว่าต่อให้เขาค้นหาอย่างไรก็ไม่เห็นนกหลวนสีรุ้งโผล่มาหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว ช่างมันเถิดเลิกสนใจมันก่อนเข้าป่ากันสือห้าวโบกมือเจ้าเด็กเหมือนคนป่าพวกนี้มโหฬารพันลึกเพ่นพ่านไปทั่วพนาไพรวิ่งเล่นอย่างไม่คิดชีวิตดีที่สือห้าวคอยเฝ้ามองมิเช่นนั้นคงวิ่งหนีหายไปแน่ รังนกใหญ่ยิ่งนักนี่เป็นรังของแร้งดำหิมาลัยรีบปีนขึ้นไปขโมยไข่นกกันเถิด เด็กๆฮึกเหิมปีนขึ้นยอดเขาพลางร้องเจียวจ้าว รังของแร้งดำหิมาลัยใหญ่โตมโหฬารจริงๆบดบังยอดเขาภายในไข่สีดำหลายฟองล้วนใหญ่เท่าแผ่นรองโม่หิน ใหญ่เหลือเกินนำกลับไปไม่ง่ายเลย ช่างเถิดนี่ไม่ใช่ปักษาที่ยิ่งใหญ่เป็นพิเศษเสียหน่อยเราปล่อยไปเถิด ไว้ให้อาห้าวพาเราไปขโมยรังหงไฟ เด็กๆเหิมฮึกอย่างยิ่งเมื่อรู้ว่าตอนเด็กพวกสือห้าวเคยขโมยรังของอินทรีเกล็ดเขียวนำปักษาปีศาจเช่น จื่อหวิน และพวกต้าเผิงกลับมา ย่อมอยากได้ด้วยเช่นกัน มังกรเจียวทุกคนรีบจับเร็วเข้า มีเด็กตะโกนลั่นรีบปีนเข้าไปในหลุมขนาดเท่าถังน้ำ จับหางแล้วลากกลับมาสุดแรง เด็กๆเห็นดังนั้นก็พุ่งตัวไปพร้อมกันเสียงโหวกแหวกแล้วออกแรงพร้อมกัน ลากงูบินกำลังกระพือปีกและพ่นพิษออกมาตัวหนึ่ง สือห้าวปวดเสียนเวียนเกล้าขึ้นมาทันที เจ้าเด็กพวกนี้ป่าเถื่อนเสียจริง ถึงขั้นกล้าจับทุกอย่าง พวกเขาเดินทางต่อเข้าสู่เทือกเขาลึก สือห้าวแบกตะกร้าใบหนึ่งยัดเด็กลงไปสองคนอุ้มหนึ่งคนนั่งบนไหล่อีกหนึ่งคน มิเช่นนั้นพวกเขาเดินต่อไม่ไหวแน่ เตียวม่วงว้าวสัตว์ประหลาดที่ยิ่งใหญ่ มีเด็กร้องตะโกน ที่นั่นมีเตียวส่องแสงสีม่วง ระยิบระยับประหนึ่งแกะสลัก จากหินหยกมีขนาดใหญ่เท่าเสือ กระจายกลิ่นอายน่ากลัวกำลังยืนคุมเชิงกับพวกเขา สุดท้ายมันจ้องสือห้าวแล้วก็ยอมจำนนอย่างจำใจ หายลับไปในผืนป่า เจ้านี่อำมหิตเสียจริง พวกเจ้าดูสิโพรงไม้ที่มันอยู่ อาศัยมีกระดูกสัตว์อสูรมากมายปานนี้ ยิ่งใหญ่นัก เอ๊ะ มีลูกสัตว์หลายตัวเลย เพิ่งคลอดได้ไม่นานยังไม่ลืมตาเลย เด็กๆร้องอย่างตื่นเต้นพากันแย่งชิง ปรากฏว่าถูกสือห้าวห้ามแล้วพูดว่า หากพวกเจ้านำลูกเตียวไปแม่เตียวจะต้องคลุ้มคลั่งแน่ นั่นสิโหดร้าย เหลือเกิน ถ้ามันเสียลูกไปจะต้องเจ็บปวดมากแน่ๆเด็กคนหนึ่งกระซิบ สือห้าวยิ้มแล้วพูดว่าเอาไปได้ตัวหนึ่ง เขาชี้ไปที่ลูกเตียวที่อ่อนแรงตัวหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าร่างกายไม่แข็งแรง แต่กำเนิดตายได้ทุกเมื่อ เด็กคนหนึ่งอุ้มมันขึ้นมาสือห้าวรับเอาไปแล้วป้อนเหล้าวานอนให้มันคำหนึ่งทำให้มันมึนเมาทันที แต่พลังและจิตใจของมันกลับดีขึ้นมาโข ไปกันเถิดในเมื่อมันจะตายแล้วนำไปคงไม่มีปัญหา สือห้าวนำเด็กๆเดินทางต่อไป ว้าวลูกเตียวตัวนี้มีสามตาดวงตาตรงหว่างคิ้วยังปิดอยู่พิเศษนักนี่เป็นทายาทอสูรขนานแท้ เด็กคนนี้ร้องลั่น ผลคือเด็กๆพากันล้อมวงมุงดูด้วยความดีใจสุดแสน สือห้าวย่อมรู้ว่าเตียวตัวนี้ไม่ธรรมดา หากเลี้ยงในหมู่บ้านจะมีประโยชน์ในวันหน้าแน่นอน ตอนนี้สือห้าวอยู่ในขั้นสลักอักขระช่วงปลาย ความสามารถยิ่งใหญ่ ย่อมบุกฝ่าดินแดนนรกร้างได้หาต้องกังวลมาก เขาใช้อาวุธล้ำค่าพาเด็กๆเข้าสู่ป่าดึกดำบรรพ์ลึก กลิ่นคาวเลือดโชยแต่จมูกผืนป่าด้านหน้ามีสัตว์ใหญ่สองตัวตายอย่างอนาถเลือดย้อมทั่วผิวดิน สือห้าวตกใจหนึ่งในนั้นเป็นเสือดาวเกล็ดตัวหนึ่ง เนื้อตัวแดงฉานส่องแสงระยิบระยับ อีกหนึ่งกลับมีสีเหลืองทอง รายล้อมด้วยกระแสไฟเป็นสุนัขสายฟ้าทายาทอสูรบรรพกาลที่เลื่องชื่อลือชา ดินแดนนรกร้างโหดร้ายเสียจริง ทายาทอสูรยิ่งใหญ่ปานนี้ต่อสู้กัน สุดท้ายก็ตายทั้งคู่ ลองค้นหาให้ดีดูสิว่าสู้รบกันเพราะอะไร พวกเขาค้นหาเพียงชั่วครู่สือห้าวก็สัมผัสได้ ขอ ณเดียวกันเด็กๆก็ตาแหลมมาก เห็นรังของสุนัขสายฟ้าเข้า ภายในมีแสงทองกระพริบแปลบปลาบเจ้าตัวเล็กขนปุกปุยเนื้อตัวเหลืองทองหลายตัวกำลังมองออกมาอย่างน่าสงสาร ลูกสุนัขสายฟ้า มีทั้งหมด4ตัวตอนนี้เจ้าเหลืองมีเพื่อนแล้ว เด็กๆโห่ร้องด้วยความดีใจ หากสือห้าวเห็นรังของทายาทอสูรบรรพกาลเยี่ยงสุนัขสายฟ้าที่พบเจอได้ยากชนิด เมื่อหลายปีก่อนคงหวาดกลัวเป็นแน่ แต่ตอนนี้ขั้นบำเพ็ญสูงแล้ว จึงพูดอย่างไม่เกรงกลัวว่า เอาไปให้หมดเลี้ยงมันให้โตต้องเฝ้าหมู่บ้านได้เป็นแน่ ตอนนี้เด็กๆต่างหน้าชื่นตาบานดีใจอย่างยิ่งยวด ผีโหวเด็กขี้มูกโป่งกับหูจืดที่อยู่ด้านหลังมองดูอย่างตาร้อน ลูกสัตว์แบบนี้แม้แต่พวกเขายังใจเต้น จึงเคลื่อนไหวกันขึ้นมา พวกเขาไม่ได้ค้นหารังของเสือดาวเกล็ดตัวนั้น แต่ก็มีปีศาจหมีดำสูง10 จั้งตัวหนึ่งโผล่มา เมื่อประมือกันแล้วหมีตัวนี้ก็คำนับไม่หยุด พวกเขาก็ไม่บังคับจึงปล่อยมันไป อาวอาขี้มูกอาหูจือพวกท่านไม่ไหวเลย เก็บเกี่ยวได้น้อยกว่าพวกข้า เด็กๆยั่วยุ ไปกันเถิดเดินทางกันต่อ พวกเด็กๆร้องตะโกน กระทั่งพระอาทิตย์จวนลับขอบฟ้า พวกเขาต่างก็มีการเก็บเกี่ยวบ้างก็แบกไข่นกฟองใหญ่ บางก็อุ้มลูกสัตว์ล้ำค่าต่างก็ยิ้มแย้ม ขณะที่สือห้าวพาเด็กๆท่องป่าอีกฟากหนึ่งของเทือก เขาก็มีผู้มีเนตรซ้อนเดินเตร่เพียงลำพัง ย่ำอยู่บนต้นหญ้าเหยียบยอดไม้ปีนป่าย ขึ้นยอดเขาแห่งเทือกเขา รู้สึกสูงส่งเหลือเกิน